ทั่วโลกฮือ เจนนี่ ปล่อยภาพเที่ยวบาหลีทำใจสั่นเพราะท่อนล่างวิวมาก ยังคงไว้ซึ่งความเซ็กซี่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับเจนนี่ไอดอลสาวแห่งวง BLACKPINK ที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเซตภาพชุดนี้เป็นตอนเมื่อครั้งที่เจนนี่ได้ไปทำงานที่บาหลี และถือโอกาสเที่ยวไปในตัว โพสต์นี้เจนนี่ระบุแคปชั่นว่า Love Earth Love Water Love This ซึ่งเธอเองนั้นก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง เพราะได้อวดความเซ็กซี่ด้วยการสวมใส่เสื้อสีเหลืองและกางเกงว่ายน้ำสีดำ บอกเลยว่าทำแฟนคลับฮือฮามากค่ะ ซึ่งในภาพถ่ายเจนนี่ทำให้แฟนๆใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียวค่ะ ด้วยแฟชั่นที่ดูเรียบง่ายแต่เซ็กซี่แบบไม่ซ้ำใคร มองแวบแรกดูเหมือนว่าเธอกำลังใส่บิกินี่ แต่ความจริงแล้วท่อนบนเป็นเสื้อสายเดี่ยวไหมพรมสีเหลืองส้มสดใส เสริมความฮอตประหลอดแตกด้วยบิกินี่สีดำตัวจิ๋วที่ท่อนล่าง ลุคนี้บอกเลยว่าเต็ม10นอกจากนี้ไอดอลสาวยังได้อัปโหลดคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า Hawaii Vogue ลงบน YouTube ส่วนตัว เพื่อให้แฟนๆ ได้ติดตามชีวิตประจำวันของเธอในทริปฮาวายอย่างใกล้ชิดอีกด้วย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ